ด้วยความที่กระบองนี้มันแรงเวอร์มากนะผมก็คือ Attack 450 นะครับแล้วก็บวก 5 ทุกๆการตีบวกด้วยนะผมก็อันนี้เพิ่มเข้าไปอีก 25 นะครับทำให้ Super Novice strength 1แต่ตีแรงมากครับผมตีเนี่ยเบิ้ลทีละ 1,500 ได้นะครับผมเทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอจาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนวิธีการทำให้ Super Novice เนี่ยมันใส่อาวุธเลเวล4ได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับพอเอา Super Novice ใส่อาวุธเลเวล4ได้นี่คือตีมันมากนะผมเบิ้ลกันทีละ 2,800 เลยนะครับเรียกว่าเบิ้ลกันจัดหนัก สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องเกริ่นก่อนว่าวิธีที่ทำให้ Super Novice เนี่ยสามารถใส่อาวุธเลเวล4ได้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเราต้องมีเลเวล96 ขึ้นไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเลเวล96 แล้วนะครับก็ เข้าเงื่อนไขที่ 1 แล้วนะครับต่อมานะครับผมเงื่อนไขที่ 2 ก็คือต้องมี Soul Linker buff ให้นะฮะ ซึ่ง Soul Linker เนี่ยก็จะมี buff ชื่อว่า Soul of Super Novice นะครับผมความสามารถของ buff นี้นะฮะอย่างแรกเลยคือเมื่อ Super Novice เนี่ยเลเวล90 ขึ้นไปจะสามารถใส่หมวกได้ทุกชนิดนะครับคือ ไม่จำเป็นว่าต้องตรงเงื่อนไขก็ได้นะขอแค่มันเป็นหมวกอะนะฮะ คือถ้ามันเป็นหมวกเฉพาะอาชีพอย่างเฉพาะอาชีพเสกหรือ Rune Knight อย่างเงี้ย Super Novice ก็ใส่ได้ผมขอแค่มี buff นี้นะฮะแล้วเลเวลเกิน 90 ขึ้นไปนะครับอย่างที่2นะครับก็คือถ้าเราเลเวลเกิน 96 ขึ้นไปนะครับเราจะสามารถใส่อาวุธเลเวล4ได้ทุกชนิดนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ทุกชนิดขนาดนั้นนะครับผมมันมีอยู่ประมาณ4ประเภทนะครับผมนั่นก็คือดาบมีดกระบอง ขวานแล้วก็ไม้เท้านะฮะซึ่งไม้เท้าเนี่ยรวมทั้ง one hand แล้วก็ two hand ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยเพิ่มตัวเลือกในการใส่อาวุธของ Super Novice ได้ค่อนข้างเยอะมากครับอย่างของผมเองเนี่ยใส่เป็นไอ้นี่นะฮะก็คือ Pile Bunker P นะครับผมความสามารถของมันก็คือนี่เลยฮะ Attack เริ่มต้นครับผม450นะฮะเป็นอาวุธเลเวล4นะครับ และเพิ่ม Attack อีก 5 ต่อการอัปเกรดนะครับผมอันนี้เป็น กระบองบวก5นะครับผมเป็นกระบองที่เข้ามาพร้อมกับดันชาเลสตันนะครับซึ่งเป็นของใหม่กิ้งๆเลยนะฮะด้วยความที่กระบองนี้มันแรงเวอร์มากนะผมก็คือ Attack 450 นะครับแล้วก็บวก 5 ทุกๆการตีบวกด้วยนะผมก็อันนี้เพิ่มเข้าไปอีก 25 นะครับทำให้ Super Novice strength 1แต่ตีแรงมากครับผมตีเนี่ยเบิ้ลทีละ 1,500 ได้นะครับผม แบบนี้เลย แล้วที่สำคัญนะผมสังเกตไหมว่ากระบองมันใส่ได้เฉพาะ mechanic แถมต้องเลเวล130 ขึ้นไปอีกนะครับผมแต่อันนี้ไม่ต้องกังวลไปนะผมเพราะว่าถ้าเราได้ buff Spirit of Super Novice เนี่ยมันจะสามารถใส่ได้โดยไม่ต้องสนเงื่อนไขเลยครับผมว่ามันจะเป็นอาชีพไหนหรือว่าเป็นเลเวลเท่าไหร่นะครับผม buff นี้มันจะทำให้เราใส่ได้เลยนะครับผม คือขอแค่เป็นอาวุธเลเวล4นะครับไม่ต้องสนเลเวลไม่ต้องสนอาชีพนะผมใส่ได้หมดนะฮะดีมากๆเลยครับ buff นี้นะผมแต่ buff นี้ก็มีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยครับผมเพราะว่า buff นี้มันมีระยะเวลาแค่500วินาทีนะครับถ้าหมดแล้วนะครับอาวุธมันจะไม่โดนปลดนะอาวุธก็ยังอยู่ค้างเหมือนเดิมนะผมมันจะโดนปลดก็ต่อเมื่อออกจากเกมนะครับหรือว่าเปลี่ยนแผนที่นะฮะซึ่งถ้าเราใส่ buff ให้ปุ๊บ แล้ว buff ไม่ ถ้าใส่ buff ให้ปุ๊บแล้ว buff หมดนะครับผมมันก็ยังไม่ปลดนะผมก็ทำให้เราสามารถตีต่อได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นก็เหมาะกับคนที่จะเปิด2จอนะผมจอหนึ่งเอาไว้ Soul Linker buff เสร็จออกไปนะครับแล้วก็เอา Super Novice ไปไล่ตีนะฮะ แค่อย่าออกจากเกมอย่าเปลี่ยนแผนที่ก็พอนะครับถามว่าตอนนี้มีอาวุธเลเวล4อันไหนบ้างที่ Super Novice น่าเอามาลองใช้นะครับผมก็ถ้าเป็นสายโจมตีนะครับตอนนี้ก็จะมีแก๊ง Pile Bunker นะครับจะเป็น Pile Bunker ธรรมดา Pile Bunker P เนี่ย Pile Bunker P เนี่ยจะทำให้ตีแรงมากผม Attack 450 บวก1บวก5ตามการอัปเกรดผมแล้วก็มี Pile Bunker S Pile Bunker S เนี่ยก็คือเพิ่ม FPD ตามการตีบวกนะฮะแล้วก็ Pile Bunker S เนี่ยจะมีสล็อตด้วยนะผม Attack ค่อนข้างสูงนะผมแต่ราคาก็สูงเหมือนกันคือถ้าเป็น Pile Bunker P เนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณอันละ 2-3 แสนเองนะครับแต่ถ้าเป็น Pile Bunker S เนี่ยจะอยู่ที่ราคา8ล้านนะครับผมในพอนเตล่านะฮะซึ่งก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงมากทีเดียวด้วยความที่มันมีสล็อตนะครับผมแล้วก็เป็นของที่คนนิยมใช้นะฮะ มันก็เลยจะค่อนข้างราคาแพงกว่านะครับแล้วก็มีอีกอันนึงที่นิยมใช้กันครับผมก็คือนี่ครับกระบอง Spiky นะครับผมกระบอง Spiky เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม cri rate 40% นะครับและข้อเสียของมันคือลดพลังป้องกัน1ใน3นะผมแต่เอาจริงๆพลังป้องกันเราน้อยอยู่แล้วอะลดไปก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับและข้อดีอย่างของกระบอง Spiky ก็คือมันสามารถ off ได้ด้วยนะครับผมอาจจะเลือกเป็น off sharp นะผมที่เพิ่ม cri เพิ่มฮิตเข้ามาหรือจะ off APD ก็ได้นะผมและกระบอง Spiky เนี่ยสามารถใส่การ์ดได้ด้วยนะฮะนี่แหละครับ ก็จะมีบางคนเอาไปใส่งูดำนะผมถ้าเราอัพ double attack มาเนี่ยก็สามารถใส่งูดำได้แต่ถ้าไม่อัพมาก็ใส่เป็น2ซีโดล่าไปเลยก็ได้นะผมทำให้ critical แรงขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะผม critical damage เพิ่มขึ้น 15% นะครับกระบอง Spiky มี2สล็อตนะผมใส่ได้2ใบเลยนะครับนอกจากกระบอง Spiky นะครับผมยังมี Thanos Hammer นะฮะ Thanos Hammer เนี่ยเป็นอาวุธประเภทกระบองนะผมถ้าโดยปกติเนี่ยมันจะใส่ได้ตอน120นะผมแต่ด้วยความที่เงื่อนไขของไอตัว Spirit of Super Novice เนี่ยทำให้เราใส่ได้ทันทีนะฮะโดยที่ไม่ต้องรอ120นะผมแค่96กับมี buff ก็ใส่ได้แล้วนะผมข้อดีของ Thanos Hammer คือเพิ่ม M Attack ด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยมันเหมาะกับคนที่ต้องการ M Attack เอาไว้ Auto Spell นะฮะ คือถ้าเป็น Pile Bunker เฉยๆมันจะได้แค่ Attack ใช่ไหมแต่ไม่ได้ตัว M Attack เลยนะครับแต่ถ้าเป็น Thanos Hammer เนี่ยสามารถซื้อมาแล้วเอามาใส่ได้ครับผมใครที่มีของ Auto Spell นะผมเช่นแหวนไฟเอ้ยไม่ได้ Super Novice ใส่แหวนไฟไม่ได้นะผมเช่นไอ้พวก Evil Spirit Glove นะครับผมที่ใส่ได้ตอน110หรือว่าจะเป็น หมวก Magical Feather นะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ Auto Spell ต่างๆนะผมเช่นเซตฮูกแดงฮูกฟ้านะครับผมก็สามารถใส่เป็นพวก Thanos Hammer ได้นะผมเพราะมันได้ M Attack แล้วก็ Attack ด้วยหรือว่าจะเป็นตัว Thanos Dagger ก็ได้นะครับอันนั้นก็ได้ M Attack เหมือนกันนะครับแต่ข้อดีของกระบองก็คือเราสามารถใช้คู่กับ buff อะดรีนาลีนได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น buff จาก Scroll หรือว่า buff จาก BS 90 นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะผม Super Novice เขาก็เลยนิยมจะใช้เป็นพวกกระบองมากกว่าครับผมเพราะมันใส่ buff แล้วปุ๊บทำ APD 190 ง่ายมากนะฮะ และยิ่งถ้าปลดล็อกเป็น X p e n o v i t ที่เลเวล 99 ขึ้นไปแล้วอ่ะจะทำ193 ได้ง่ายด้วยนะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่อยากเล่น Super Novice นะครับผมคลาสนี้จริงๆแล้วมันมีดีแค่น่ารักนะครับผมแต่ถ้ามันมีของระดับหนึ่งเนี่ยมันก็เลยสนุกนะฮะ แต่อย่าไปหวังว่ามันจะแรงเท่าพวกคลาส3พวกคลาส3นั่นคือแบบสายตรงไงอันนี้คือเล่นเอาขำๆนะผมแต่ใช้ของเยอะเหมือนกันนะใครถ้าใครจะเอามาเล่นนี่ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวดีๆนะฮะใช้ของพอสมควรเลยถึงจะมันนะครับนอกจากอาวุธของพวกสายตีแล้วนะครับผมสายเวทก็ยังสามารถใช้ได้ด้วยนะเงื่อนไขของไอ้ตัว อาวุธเลเวล4เนี่ยนะฮะอย่างเช่นใช้ Thorn of Darkness อย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะสำหรับใครที่เล่นสายเวทนะครับผมหรือว่าจะจัดแบบแรงๆไปเลยอย่าง Staff of Destruction ก็ได้นะครับเป็นอาวุธเลเวล4เหมือนกันนะครับ M Attack นี่สูงถึง280นะครับเรียกว่าใส่ปุ๊บแล้วยิงเวทนี่ เป็นสายเวทที่แรงมากนะครับก็คือไปใช้คาถาร่วมกับพวก Warlock ได้เลยนะครับเอาละครับก็น่าจะเข้าใจคร่าวๆแล้วเนาะว่า skill ของ Spirit of Super Novice เนี่ยมันดียังไงนะครับผมก็ใครที่เลเวล96 ขึ้นไปนะครับอย่าลืมไปลองนะครับใส่อาวุธได้เยอะมากนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ